สวัสดีค่ะ กุ้งรีวิวนะคะ จากร้านตั้งใจรวยอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลูกค้าหน้าร้านอยู่ในตัวเมืองพิษณุโลกเลยนะคะจำหน่ายเป็นชุดทำน้ำรินนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าน้ำตกนะคะ อันนี้จะทำใส่โอ่งมังกรนะคะ ก็จะมีภายในชุดก็จะมีขาตั้งมีอ่าง แล้วก็ตัวน้ำรินตัวนี้แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ท่อแล้วก็ปั๊มนะคะ มีแค่นี้ใช้ได้เลยลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่จะเปิดร้านค้านะคะ แล้วอยากได้ น้ำรินไปวางหน้าร้านเพื่อเสริมฮวงจุ้ยสายน้ำเรียกทรัพย์นะคะ มาที่ร้านเราได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลก สามารถโทรสอบถามเส้นทางได้เลยที่เบอร์ 0657894935 ร้านเปิดทำการทุกวันนะคะจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผากระถางอ่าง หินโรยหน้าดินนะคะ เป็นโรยทางเดินก็ได้เรามีให้เลือกหลายขนาด แล้วก็กระถางเราก็มีหลายขนาดนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นปลูกไม้มงคลปลูกแคคตัสเราก็จำหน่ายไม้มงคล บอนสีไม้พันธุ์ต่างๆ ตามกระแสไม้ด่างนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ร้านอยู่หลังวัดใหญ่ค่ะ หน้าโรงเรียนพุทธชินราชหาไม่ยากค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะจำหน่ายกรอบรูปด้วยนะคะ เป็น ของขวัญของมงคล เสริมฮวงจุ้ยตกแต่งบ้านเหมือนกันค่ะ ยังไงถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด ติดตามร้านค้าให้แม่ค้าด้วยนะคะ กดถูกใจกด Subscribe ให้แม่ค้าด้วยขอบพระคุณค่ะ